สวัสดีครับ พบกับผมนะครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมครับ วันนี้นะครับจัดชุดสวยๆกันอีกหนึ่งชุดครับ ชุดนี้จัดว่าเด็ดเผ็ดมันมากๆครับ mix นะครับเราใช้ครับ YAMAHA รุ่น เอ็ม จี หนึ่งสองสี่ สี่ นะครับ ตัวนี้ YAMAHA แท้อินโดสวยกิ๊บนะครับ และเครื่องปรุงใน rack หก ยู นะครับ ขนาด หก ยู อย่างสวยนะครับ มีปลั๊กไฟหนึ่งตัวบอกโวลต์แล้วก็เอฟเฟกต์นะครับ เราจัดตัวท็อปครับ YAMAHA เอส พี เอ็กซ์ เก้าเก้าศูนย์ ครับ cross เป็น cross ดิจิตอลนะครับ Direct สองหกศูนย์ Power เป็น Server Switching นะครับ หนึ่งตัวทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ขับกับลำโพงทั้งเซตครับ เซตนี้เลยนะครับ ชุดนี้ยอดฮิตยอดนิยมมากนะครับ เปิดในบ้านเปิดหน้าบ้านดังดีมากนะครับ เบสนุ่มลึกกลางแหลมสดใสปิ้งปลั้งกันเลยนะครับ กับลำโพงแจ่ม เจ เอ เอ็ม ของเรานะครับ ตัวนี้ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดส่งได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องยาก วันวันก่อนก็ส่งไปเลยมาแล้วนะครับ จังหวัดเลยก็ได้รับเรียบร้อยแล้วครับ แต่ถ้าส่งต่างจังหวัดนะครับ ก็จะต้องเปลี่ยน rack นะครับ rack จะต้องเอารุ่นที่มีฝาใส่แล้วก็เพิ่มเงินนะครับ แต่ถ้ามารับเองก็จะใช้แบบนี้ครับ ง่ายดีสวยสะอาดน่าใช้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ไมค์เพิ่มครับ แต่เรายังไม่ได้ใส่เพราะไมค์เนี่ยจะเก็บไว้ในกล่องก่อน ลูกค้าจะเอาไมค์แล้วก็เอาไมค์มาใส่ให้ทีหลังนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ไมค์ไปแล้วฝุ่นมันเกาะเดี๋ยวจะไม่สวยงามนะครับ มันก็จะเหลือช่องว่างอีกหนึ่งช่อง ก็แล้วแต่เราจะชอบว่าเราจะใส่อะไรนะครับ เผื่อไว้ให้แล้วนะครับ ตัวนี้ สุดคุ้มคุ้มสุดๆ ถ้าท่านใดสนใจจะจัดชุดเครื่องเสียงเสียงดีๆ เน้นเสียงดีๆนะครับ ละเอียดละเอียดแบบอนาล็อกนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับที่ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง นะครับ กับหนึ่ง ซาวโปรมิวสิกนครปฐมครับ